อ้าวออกเดินแล้ว มาดูรถถังออกเดินเล่นฮะ รถถังออกเดินเล่นนะครับ กล้าออกไหมเข้าไปแล้วกล้าออกไหม วันสาวก็ขึ้นคอแล้ว เอ้า ทำไมรถถังไม่ออกวันนี้ แม่พาออกนะแต่ยังไม่ออกนะฮะ เหมือนไม่กล้าออกอะ ติดบ้านแล้วบ่รถถังนี่ฮะ ติดบ้านแล้วบ่ ยังไม่กล้าออกนะฮะยังไม่กล้าออก หลายคนก็เอาใจช่วย อ้าวติดคอกแล้วบ่รถถังนี่ฮะ ไม่กล้าออกจากคอกนะฮะ หมอพลอยก็เอาใจช่วยครับ ไม่กล้าออก หมอพลอยกำลังฟ้องนะฮะ ไม่อยากจะออกคอกบ่เหรอ ไม่ออก ไม่ออก วันนี้ไม่ออกครับได้คอกใหม่ละแม่ก็เป็นห่วงนะ ปกติเขาจะออกเดิน แต่วันนี้ไม่ออกนะ ไม่ออก ติดคอกแล้วรถถัง เกิดอะไรขึ้นครับรถถังปกติเขาก็เดินรอบเย็นอยู่แล้วนะฮะ แต่มาอยู่บ้านใหม่ประมาณ3 วัน วันนี้จะพาเดินไม่ออกนะครับ ไม่ออกเดิน ถอยออกมาละถอยออกมาละ ถอยออกมาละ ลูกไม่ออกนะ พยายามถอยแต่ถอยไม่ได้นะ เอาพยายามป้องลูกออก รถถังติดคอกแล้ว
มันบอกเขาหรือเป็นไง
ไม่ออกติดคอกเหรอ
ติดขอบแล้วมันจะไปใส่
สีผ้ายางสีผ้ายางบ่ยางเนี่ย ออกออกออกบ่ออก บ่ออก ไม่ออก แม่พาออกไม่ออก ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ
เราจะดูไหมรถถังออกไปหน้าหิว แต่เมื่อก่อน
นี่ฮะนี่ฮะ
จะไม่ไปข้างข้างหลัง
ยังไม่คุ้นเอา ควานสามเรียกสองรอบอะ
จะเดินมานี่แหละ เดินมาอยู่แล้วก็พยายามอยู่
ควานสามเรียกสามรอบเลยนะครับทุกคนครับเอาไปรถ นี่ฮะควานสามเรียกสามรอบแล้ว เรียกอยู่หน้าประตู
โอ้นี่แก้วฟ้าจ้าเนี่ยแก้วฟ้า
เรียกอยู่หน้าประตู ไม่ออกนะครับ บอกว่าถ้าออกก็เอา
ครับอยู่ไร้สดอยู่ครับ
น้องแฝดไปด้วย
ยังไม่ยอมออกอยู่ ชึบ หมุนกองไปทางโน้น ออกไม่ออกนับ1 ถึง 3เขาติดคอกแล้วเขาไม่อยากออกติดเขามาอยู่ที่ใหม่เขาอยู่เขาไม่อยาก
แปลกนะ
เหมือนกับเด็กก็อยากไปโรงเรียน
แปลกนะที่นี่ถ้า
ถ้าไปแต่หาวดองๆพี่น้องเอ้ย
ช้างทุกเชือกเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้วฟ้านะครับแก้วฟ้าก็ไม่อยากจะออกนะ
ถ้าออกไปแล้วก็วิ่ง ตามแม่เลยแต่ถ้าออกเนี่ย อิดออดอยู่อย่างนี้แหละ
ถ้าฟ้าสูงจะเป็นแม่น้ำผึ้งไม่อยากจะออก
ก็จะอิดออดแบบนี้แหละ
มาเร็วมาเร็ว มานี่มาเอาดิ โอ้ได้อยู่บ้านใหม่ไม่ยอมออกบ้านใหม่แล้วเนี่ย มาอยู่บ้านใหม่ไม่ยอมออกเลย จะชวนไปเที่ยวเล่นเนี่ยไม่ยอมเลย อ่ะนี่อ่ะ เอาปะ เอาปะ เอาครับรถถังเรียกยังไงก็ไม่ออกครับ จะพาไปเดินเล่นนะฮะ ประตูก็เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อควานก็ กำลังคิดอยู่เนาะ นะครับเอานี่ก็ถังมา เอาแล้วมาเอาแล้ว เป็นอะไรเนี่ยมาเอาเนี่ย เอาแล้ว ประตูก็เปิดแล้วครับจะพาเดินเล่นเนาะ ปกตินะครับ รถถังก็จะเดินเล่นเนาะ หลังจากที่มาขึ้นบ้านใหม่ได้3 วันนะครับ วันนี้ก็เงียบเลยนะฮะ ประตูเปิดจะพาไปเดินเล่น รอบพะเนียดนะครับ มา โอ้ยถอยเลยอะ ถอยเลย ใส่ชอบบ้านใหม่เนี่ยไม่อยากไปเดิน แม่ก็หนักใจแล้วจะพาลูกไปเดินเล่น กำลังขนเสบียงไว้กินมื้อเย็น ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ตื่นเต้นเอา ไปแฝดไปเดินเล่นกัน มาเร็ว ไปเดินเล่นกัน ไปเดินเล่นกัน ไปถังไป ไปถังไป ถัง ถังบอกว่าไม่ไป จะอยู่คอก
กินนมขอกินนมมาเถอะกินนม